เราจากพันคนอะสนุกเกอร์ทำไงให้เป็นหนึ่งในสองคนในรอบนี้คะ
หนูจะต้องติดปีก
อ๋อ
เขาจะต้อง choose หนู
ผู้สมัครประมาณเท่าไหร่ได้อะ
น่าจะสักหลักพันนะคะ
แต่รับอยู่สองสามคน บางรอบรับคนเดียวอ่ะแล้วเขาชอบคนแบบไหนอะในความคิดของสนุกเกอร์อะ
ก็ ยืนแบบให้สง่าตั้งแต่ตอนที่รอคิวจะพูดเลยค่ะ
อืมอืม
เขาจะให้เรียงแถวแล้วออกไปพูดทีละคนเราต้องเด่นตั้งแต่ตอนยืนข้างหลังแล้วพอไปพูดก็ยิ้มแย้มทักทาย
อ๋อ
กวาดสายตามีส่วนร่วมกับสมาชิกทุกคนที่
ค่ะ ค่ะ
นั่งฟังเราอยู่
ซึ่งสนุกเกอร์คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กรรมการ concern ปะ
หนูว่าเกี่ยวค่ะเพราะว่าคิดว่าหนูก็สวยเท่าเขาแหละ
นี่ ฉันชอบมากโอเคอัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูฝ้ายนะคะก็มาในรายการหลังบ้านนางฟ้าอีกเนาะแล้ววันนี้ครูฝ้ายมีแขกรับเชิญที่จึ้งมากทุกคนเพราะว่าแขกรับเชิญนี้เป็นแขกรับเชิญที่แบบอยู่สายการบินที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากจะอยู่สายการบินนี้นะคะแล้วก็รวมถึงว่าเป็นคนที่สมัครแอร์ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกติดปีกเลยอะ่ะคือเขาไม่เคยสมัครแอร์มาก่อนและนี่คือครั้งแรกของเขาแล้วเขาติดปีกเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันกับทดาน น้องสนุกเกอร์นะคะติดปีกของสายการบิน
Emirates ค่ะ
โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบจึ้งตรงที่ว่ามันคือครั้งแรกของเธอแล้วเธอได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึก moment นี้เป็นไงมั่ง
ตั้งแต่วันสัมภาษณ์ก็ไปด้วย good energy สุดๆว่าแบบฉันจะต้องเป็นหนึ่งใน
เออ
cabin crew ของ Emirates อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
พอวันที่ได้ golden call ก็รู้สึกว่าอืมไอเราไอที่เราทำเต็มที่มาเนี่ยมันมันได้ผลแหละวันนี้อะไร
เออแล้วสายการบินที่สนุกเกอร์อยากอยู่ที่สุดในชีวิตคือสายการบินอะไร จริงๆแล้ว
มี Korean Air
อ๋อแต่อยู่
ใช่ค่ะ
Korean Air ที่สุดเพราะอะไรอ่ะ
เราเคยไปเรียนมาที่เกาหลีแล้วรู้สึกว่าเรา get along with อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ฉันว่าเธอเหมาะกับเอมิเรตมากกว่า
ใช่คุณป้าบอกว่าเหมาะกับสายแขกแต่ตอนนี้ก็เหมาะกับ Emirates แล้วค่ะตอนนี้
เออเออแล้วยังอยากจะกลับไป Korean Air วันหนึ่งไหม
สักวัน ไกลๆค่ะ
อืม
ขออยู่กับ Emirates ก่อนเพราะว่า
เออแต่
สู้มันมากเหมือนกัน
แต่จริงๆ Emirates อะว่ากันว่าเรื่องของสวัสดิการเรื่องของรายได้เรื่องของ route บินอะ
ค่ะ
มันดีกว่า Korean Air นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ติด
อืม
Korean Air แค่ที่ว่าเหมือนชินกับอะไรบางอย่างใช่ใช่
สังคมเกาหลีเคยไปอยู่ที่นั่นมาก่อนหรือว่าเคยมีแฟนที่นั่นเออ
ใช่ค่ะ อื ม
ถามจริงมีแฟนเป็นคนเกาหลีปะ
อืม เคยมีค่ะ
เฮ้
แต่ก็
ย
ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการอยากให้ไป
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Air Emirates นั้นก็จะได้บินไปเกาหลีนะจ๊ะ
อ๋อใช่ก็จะขอแต่รุดเกาหลีเลย
<laughs> ทีนี้เออเฮ้ยที่นี่มันรับคนน้อยมากเลยเหรอ
เอมิเรตใช่ไหมคะใช่ค่ะเห็นว่ารอบละสักสองสามคน
เออ ประมาณรอบละสองสามคน
ใช่ค่ะ
ทำไมมันอะไรมันจะน้อยขนาดนั้นน่ะ
นี่ว่าเขาคัดคนแบบสุดๆเพื่อที่แบบ
เออ
คุณภาพให้แบบไปทำงานกับเขาจริงๆอะค่ะ
ผู้สมัครประมาณเท่าไหร่ได้อะ
น่าจะสักหลักพันนะคะแต่
แต่รับอยู่สองสามคน
รอบอินไว้ได้แค่หลักร้อยกว่ากว่า
บางรอบรับคนเดียวก็มีนะ คือไม่ใช่แปลว่ารับสองสามคนนะ คือเหมือนกับคัดที่แบบคุณภาพคับแก้วจริงๆ เมื่อเมื่อพูดถึงว่ารับน้อยอย่างเงี้ย คือก็ต้องมีคำถามที่เกิดขึ้นว่าเอาแล้วเขาชอบคนแบบไหนอะในความคิดของสนุกเกอร์อะคำว่าพร้อมใช้งานคือถ้าให้พูดถึงแบบมองเห็นได้คือยังไงบ้าง
อืม ว่า คือว่า รู้ว่าจะต้องรับมือกับ ลูกค้ายังไง
มีประสบการณ์ในการรับมือมาก่อน
รู้ว่า ใช่ค่ะ รู้ว่าจะต้องแบบจัดการหนูว่าเขาชอบคนพร้อมใช้งานค่ะ
อืม
แบบว่าประสบการณ์มีแบบไปถึงแล้วสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องไปบ่มเพาะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมเวิร์กยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า ทีมเวิร์กและที่สำคัญก็คือรู้ว่าเราจะ provide service ยังไงให้มันแบบ excellent service ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าบางบางคนเนี่ยมันจะมีคำถามประมาณเหมือนกับว่าเคยให้บริการใครที่มัน beyond customer expectation ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่โดนแบบโดนมีคนโดนถามแบบนั้น
อ่า อ่า
แล้วก็โดนถามว่าเคยมีปัญหาแบบสร้างปัญหากับลูกให้ลูกค้าไหมแก้แก้ไขปัญหายังไง
เออ อ่า
เคยทำงานกับเพื่อนแบบชาติอื่นไหมแล้วจัดการยังไง
อืม ครูว่านะอันนี้มันคือรอบ final ที่เขามาคุยกับเราว่าเราอะเหมาะกับงานนี้จริงๆจังๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่ารอบแรกเนี่ยก็เป็นการสกรีนดูก่อนว่าบุคลิกเป็นแบบไหน
ใช่
ดู presentable ไหมมีความมั่นใจไหมสง่าไหม
ใช่
อ่ารอบภาษาอังกฤษก็มา test เรื่องของภาษาอังกฤษของเรา
ใช่ค่ะ
แล้ว group discussion ก็มาตั้งแต่กรุ๊ปเนี่ยจนมาถึง final เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเป็นการเช็คบุคลิกแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมาเป็นกรุ๊ปเนี่ยเช็คละว่าคุณน่ะทำงานเป็นทีมได้เปล่า
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้เช็ค mindset แหละตั้งแต่กลุ่มสองค่ะ
เออ อ่า หลังจากนั้นก็เป็นการเช็คเรื่องของเกี่ยวกับความสามารถของเราจริง ๆ ว่าเราสามารถทำจริงได้ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยมีprocess เป็นแบบเริ่มตั้งแต่ด่าน pre screen ที่ให้เราไปทำไมนะ
introduce yourself บอก
เออ
work experience แล้วก็บอก
อ่า
dream destination
ซึ่งอันเนี้ยก็ให้พูดคนละ สามสิบ วินาทีตรงเนี้ย หลังจากนั้นก็จะเป็นในด่านของ
เป็น group discussion ก่อน
กรุ๊ปก่อน หลังจากนั้นก็เป็น Eng หลังจากนั้นก็เป็น final ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนมันก็เลยเป็นการที่ทำให้เขาสามารถคัดเลือกได้ว่าคนแบบไหนที่เขามองหา
Eng test แล้วก็ final
ดังนั้นให้สรุปอีกรอบหนึ่งคือ หนึ่ง บุคลิกดี
ใช่ค่ะ
สอง
ภาษาสื่อสารได้
สาม มีความมั่นใจ แล้วก็ สี่ ก็คือเรื่องของ
ใช่แบบเหมือนว่าเราจะต้องไปทำงานกับคนมากๆถ้าเราเอาแต่ตัวเองเด่นก็คงจะไม่น่าจับตามอง
อืม ใช่และห้าก็คือคุณต้องทำงานบริการได้จริง ๆ ด้วย ทีนี้คำถามคือแล้วร้อยหกสิบอ่ะมันมันได้ไหม เพราะว่า
ความสูงใช่ไหม
นักเรียนส่วนใหญ่แต่ละคนที่ติดปีกมันมีแต่แบบร้อยหกสิบสี่ up อ่ะ
อืม
อ่าสนุกเกอร์เคยเห็นร้อยหกสิบผ่านเข้ารอบไหม
เคยเห็นผ่านน่าจะถึงรอบสัก group discussion Eng test อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ ก็คือสามารถผ่านไปสัมภาษณ์ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณด้วยว่าคุณทำได้ดีไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ทำให้เขาคัดเลือกอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ว่า ร้อยหกสิบ จะไม่ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ได้เข้าไปสัมเหมือนกัน แต่ตรงนั้นน่ะเขาจะ choose หรือเปล่าอ่ะ คุณจะเป็นหนึ่งใน สองสาม คนนั้นไหมอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดต process ล่าสุดของ Emirates กันแล้วกันว่า process ล่าสุดของ Emirates ในปี สองพันยี่สิบสี่ รอบล่าสุดก็คือรอบเดือนอ่ากันยายนนั้นมันคืออะไรเนาะอ่ะด่านแรกค่ะ
กันยา เข้าไปแจกเบอร์ค่ะ
อืม
ติดหน้าอกเสร็จแล้วก็เดินไปวัดส่วนสูงเอื้อมแตะ
อ่า อืม
ถ้าผ่านก็ต่อไปจะเป็น pre-screen ค่ะเป็นแนะนำตัวบอก
อืม
work experience แล้วก็บอก dream destination
ตรงเนี้ยทำอย่างไรให้ผ่านรอบนี้เข้ารอบต่อไปได้คะ trick คืออะไร
ยืนแบบให้สง่าตั้งแต่ตอนที่รอคิวจะพูดเลยค่ะ
อืมอืม
เขาจะให้เรียงแถวแล้วออกไปพูดทีละคนเราต้องเด่นตั้งแต่ตอนยืนข้างหลัง
คือทุกอิริยาบถของเรา
อืมเหมือนเขาจะจ้องเราอยู่ตลอดเวลาว่าคนนี้เป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ รวมถึงเรื่องของรอยยิ้มด้วยไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็ยิ้มแบบอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเป็นตัวเอง
อ่า ก็ก็ ก็ไม่ก็ไม่ได้ว่าเวอร์ที่แบบว่าต้องมานั่งเห็นฟันเหมือนนางงามตลอดเวลา
ไม่เวอร์ นี่คิดว่าเอมิเรตไม่ชอบคนเวอร์ขนาดนั้น
อ๋อ
ชอบคนเป็นตัวเองใช่ใช่ค่ะเป็นธรรมชาติจะดีกว่า
ธรรมชาติ อืม อืม
แล้วพอไปพูดก็ยิ้มแย้มทักทาย
อ๋อ
กวาดสายตามีส่วนร่วมกับสมาชิกทุกคนที่
ค่ะ ค่ะ
นั่งฟังเราอยู่
อ่า
ยิ้มให้กรรมการอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะด่านที่สองคือ
Group Discussion ค่ะ
Group Discussion ซึ่งก็คือว่าเรานั่ง discuss กัน สิบ คน
ใช่ค่ะ
มี topic มาให้หนึ่ง topic นะ แล้วก็ให้เรา discuss กันไป trick คืออะไร
ที่น่าจะเป็นมีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี
อืมพูดมากไปก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่แย่งซีนก็ไม่ได้
ไม่ แย่งซีนก็ไม่ได้ มีไหมมีคนแย่งซีนไหม
มีคนพูดเยอะค่ะแบบพูดแบบพูดทุกๆอันไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมอันนั้นอ่ะก็แย่งซีน ตุ๊บไหม เออ
ไอ้ที่ผ่านสองคนอะอีกคนหนึ่งอะหนูก็ไม่รู้ว่าใครรู้ว่าเป็นตัวเองอันนึงแต่อีกคนหนึ่งอะหาตัวไม่เจอหนูอยากเจอมากว่าเขาคือใคร
เออ เออ อ่า เออเออเออซึ่งก็คือว่าอ่าก็คือเราจะต้องไม่พูดเยอะเกินไป
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่พูดน้อยเกินไปมีคนพูดน้อยไหม
ใช่ใช่ใช่ มีคนไม่พูดเลยก็มี
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็โดนจี้ถามตอนสุดท้ายค่ะอืมโดนแบ้บกรรมการจี้ว่าตอบอะไรทำไมเป็นแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ย
โอ อ่า ซึ่งอันนี้แอบแอบน่ากลัวนะเนี่ย
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เพราะว่ามันไม่ได้เป็น moment chill แล้วอะมันเป็น moment ที่แบบว่าปกติที่ผ่านมาก็คือกรุ๊ปก็คือพูด
ใช่ค่ะ
chill ๆสบายๆแต่ตรงนี้คือโดนจี้จี้จี้และซึ่งอะถ้าจี้เขาให้โอกาสอยู่นะ
ใช่
ถ้าคุณทำได้ดีคุณก็ผ่าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ก็ตุบไป
อืม
อ่าต่อไปรอบต่อไปค่ะ
ต่อไปจะเป็น Eng Test ค่ะ
อิงเทสซื้อ
อื มคือถ้าเกิดว่าผ่านมาหมดแล้วแล้วตก Eng Test เนี่ยร้องไห้นะใช่
เอ้ยเจ็บเออเจ็บนะ
แต่ว่า
อิงอ่ะมันมันยากยากไหมอ่ะ
ใช่ ศัพท์ยากค่ะ
โอเค
ศัพท์เนี้เป็นศัพท์ที่เฉพาะของการบินอะไรประมาณนี้เลย
สำหรับน้องที่จะเตรียมพร้อมเนี่ยเราจะเตรียมยังไงได้บ้างอะแต่ในตรงเนี้ย
หนูคิดว่าท่องแบบหาข้อมูลเยอะๆเรื่องการเรื่องการท่องศัพท์แล้วก็แบบอะไรมันอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม การเตรียมโทอีกอ่ะมันเกี่ยวไหม
อืม หนูคิดว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะ
หรอ
ระดับความยากประมาณกันแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปลงเรียนโทอีกนะอื
อ่า อ่า
แบบหมายถึงว่า
ซึ่งซึ่งใน reading เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยอันดับแรกก็คือเป็นการอ่าอะไรนะ grammar
เป็น grammar ค่ะให้เติม
โอเค
is am are on at
อ่า อ่าแค่นั้นเลยอันนี้ง่าย
แค่นี้เลยแค่นี้เลยแล้วก็เป็น past tense อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
พื้นฐาน
โอเคอันที่สอง
vocab ค่ะ
vocab ก็คือไปเติมคำเหรอ
สิบข้อ ใช่ค่ะ
ก็คือเอาเอาคำที่เขาให้มาไปเติมในนั้น
ใช่ใช่สี่ choice
ซึ่งคำศัพท์คือมหากาพย์
สุดๆอะหนูหนูไม่รู้จะหนูจำไม่ได้เลย <laughs> มัน
<laughs> คือคุณคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินคำนี้เลยประมาณนั้น
คือ ใช่ไม่เคยอึ้งกรรมการอึ้งงงเวอร์
เออแนวออกฟอร์ด
แบบ ตอบได้แค่ประมาณสามข้อเองค่ะจากสิบอะไร
โอเคโอเคอันที่สามคือ
passage ค่ะ reading
reading ก็คือว่ามีให้อ่านแล้วก็ให้ตอบ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเราสามารถเอาคำตอบไปหาเอาได้
คือคำตอบมันจะอยู่ใน passage เลย
อืม passage ยาวไหมล่ะ
อืม ในระดับหนึ่งค่ะนิดนึงแล้วก็เหมือนจะถามประมาณว่า
อืมอืม อืม
คำเนี้ยตรงกับคำว่าอะไรใน passage เหมือนเป็นแบบ
โอ
synonym อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
้อ๋อแล้วอ่ะ section ที่สี่คือ
เอ่อจะเป็นถ้าผ่าน Eng Test ก็จะเป็นแบบอ๋อหมดแล้วค่ะใช่
อืมอ๋อไม่ใช่อ๋อภาษาอังกฤษมีแค่นี้เหรออ๋อแค่นั้นเลยหลังจากนั้น
จบ reading
ก็คือให้สอบภายในวันเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเรารู้เราเราจะรู้ผลเลยไหมอ่ะ
สี่สิบห้า Eng Test ใช่ไหมคะ
ใช่
เขาจะเรียกพอเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปยืนต่อแถวค่ะ
อ่า
แล้วให้บอกเบอร์เขาจะบอกว่า
อ่า
you pass หรือว่า you fail
โอ้
ใช่
ซึ่งมีคนตกไหม
มีนะคะประมาณห้าหกคนนะคะ
โอ้ โอ้ไอที่ตกนี่ไม่เธอว่าบุคลิกภาพตอนทำข้อสอบเกี่ยวไหมวะ
ก็อาจจะมีส่วนหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยว่าเขา detail เขาเดินไปเดินมาค่ะ
เขามองไหมอ่ะ อ่านั่นไงครูว่าเขามองฉะนั้นครูว่าเรื่องนี้ก็น่าจะมีส่วนด้วยส่วนด้วยนะต่อไปก็คือด่านสุดท้ายแล้วพอผ่าน
เขาเดิน
Eng Test ตอนนั้นดีใจไหมผ่าน Eng Test แบบ
ดีใจค่ะลุ้นมากว่าแบบถ้าฉันตก Eng Test ฉันร้องไห้จริงๆฉันผ่านมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ
นี่คิดว่าตกตั้งแต่รอบ pre-screen ยังจะสบายใจมากกว่ามันมันไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออไม่เจ็บมาก เออ
อันนี้มันแบบก้าวขามาข้างนึงแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออืม แล้วสุดท้ายก็คือก้าวเข้าสู่รอบ
การสัมภาษณ์ final
เฮ้ยสัม final อันนี้อีกวันหนึ่งเหรอ
ของหนู process ช้าค่ะเขาก็เลยเป็นออนไลน์วันถัดไป
อืม อืมซึ่งจริงๆมันมีทั้งแบบว่า onsite ด้วยนะกับกรรมการเลยอะแต่ถ้าเกิดช้าจะเป็นออนไลน์
ใช่ใช่ ปกติเขาจะภายใช่ค่ะปกติจะภายในวันเดียวเลย
อยาก อืมอยากรู้ว่าสัมกับกรรมการชาติอะไรอะ
จำไม่ได้เลยอะจำไม่ได้แต่ว่าสำเนียงฟังง่ายอะค่ะ
อืม คือเป็นฝรั่งหรือเป็นเอเชีย
เป็นฝรั่งค่ะแล้วก็เป็นอ่าติดแขกแขก
หรือเป็นแขก อ่าซึ่งเราเขาบอกเราเหรอว่าเขาชาติอะไร
เขาบอกว่าเขาแบบมาจากไหนแต่ลืมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
น่าจะเป็นเมกันคนหนึ่งแต่เป็นเมกันแบบผิวสีหรือเปล่า
แต่ โอ้ กรรมการกี่คนเนี่ย
สองค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ใช่
ต่อเราคนเดียว
อ้าวเหรอ
เราก็ไม่ต่อเธอคนเดียว
อ๋อตอนเราคนเดียวใช่
แล้วคือผ่านผ่านซูมเหรอ
ใช่ใช่ค่ะแต่เขาจะมีคิวว่าคนนี้แปดโมงถึงแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงอะไรประมาณ
อ๋อ อืม อ๋อแล้วตอนหนูสามมาหนูก็แต่ง grooming เป๊ะอย่างนั้นเลยป่ะ
หน้าหนูจากเมื่อวานค่ะคือหนูนอนหัวอย่างนั้นปากแดงนอนหนูไม่ล้างหน้าหนูใดๆหนูไม่ไหว
อ่ะ เราก็เปิดกล้อง
ใช่ค่ะ
กับมือถืออะนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ตอบไป <laughs> คือมันล้าง
ตื่นเต้นป่ะตอนสาม final อะ
แอบตื่นเต้นค่ะว่า จะเป็นการถามประมาณไหน
ส่วนตัวครูมองว่าผ่านจอน่าจะดูยากกว่าเจอตัวจริงว่ะ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ภายในวันเดียวกันด้วยแบบถ้ามันจบภายในวันนั้นมันก็คงจะแบบเออจบแล้วแต่นี่แบบ
เออ อืม
ความตื่นเต้นเดิม
ยังอยู่
ยังยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอนหลับไหมคืนนั้น
หลับสักสองชั่วโมง กว่าจะถึงบ้านอะไรหนูก็เลยนอนป๊อกไม่ไหวใช่
เออ เออก็คือเข้าสู่ final เลยแล้วหลังจาก final เสร็จแล้วปั๊บคืออะไร
ก็รอ Golden Call เลย
อุ้ย
<laughs> รอจี
ตอน Golden Call เขาพูดว่าไงลูก
ซี ตอนแรกเขาบอกว่าให้ไปต่อพาสปอร์ตก่อนค่ะแล้วก็อีกสักสามสี่ชั่วโมงเขาก็โทรมาว่า
อืมอืม
เอ่อ congratulations you are on boarding
ว้าว
<laughs> แบบนี้
แล้วได้ข่าวว่าสนุกเกอร์เป็นเด็กจบใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กจบใหม่ทำยังไงให้ติดปีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Emirates ด้วยความที่แบบว่า Emirates เนี่ยคือหลายคนน่ะก็สมัครเยอะมากแต่ปัญหาคือเขาไม่เรียกไปสัมภาษณ์อ่ะคือเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วปั๊บก็คือสมัครแล้วโดน
อ่า
regret อ่ะตรงเนี้ยมีเทคนิคหรือว่ามี
ใช่ค่ะ
tips อะไรยังไงบ้างที่ทำให้เขา choose เราในตอนแรกสุด
หนูเขียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับงาน cabin crew ลงไปแบบตรงๆเลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เอ่อ teamwork
teamwork อ่า
communicate
communicate การสื่อสาร
แล้วก็แบบพวก multicultural
multicultural เกี่ยวกับชาวต่างชาตินางชอบมากแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบ customer service
customer service ซึ่งตรงนี้อยู่ในอยู่ในหมวดของอะไรลูก skill เหรอ
ใช่ค่ะเขียนแยกไปตรง skill
อ่า และในหมวดเนี้ยมันก็ต้องเอามา relate กับงานจริงๆของสนุกเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งงานของสนุกเกอร์ที่เขียนไปใน ซี วี เนี่ยมีงานอะไรบ้าง
มีทำคาเฟ่
อืม
ร้านอาหาร
อืม
ร้านเครื่องสำอางค่ะแล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์
อืม อ๋อ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่อยู่ในใน ซี วี ของเราแล้วก็มีการเขียนอธิบายด้วยใช่ป่ะว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ นี่คือ tips นะคะ ก็คือจะต้องให้ skill เนี่ยมัน related กับงานของเราจริงๆใช่ไหม
ใช่ ดึงคำศัพท์จาก skill มาเขียนใน passage
อ่า
ใช่
อ่าซึ่งก็คืออ่านอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของเกี่ยวกับประสบการณ์กับชาวต่างชาติ
ใช่
อ่าที่สนุกเกอร์ไปอยู่ต่างประเทศมีไปประเทศอะไรบ้างคะ
อันนี้สำคัญ ใช่ค่ะ อังกฤษค่ะแล้วก็เอ่อเกาหลีใต้
เกาหลี ซึ่งการไปต่างประเทศมันทำให้เราได้อะไรบ้างลูก
ก็คือได้รู้ว่าจะรับมือยังไงกับคนจากต่างชาติชาติต่างๆทวีปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หนูได้ทำงานกับคนจากประเทศอื่นด้วย
อืมอืม อืม
หนูก็เลยดึงแบบวิธีการทำงานของคนประเทศนั้นๆมาปรับใช้กับตัวเอง
อืม ซึ่งสนุกเกอร์คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กรรมการ concern ป่ะ
หนูว่าเกี่ยวค่ะเพราะว่าเราไปเป็น
อ่า
cabin crew เราต้องทำงานกับคนจากหลายทวีปเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ากันได้กับเขาได้ง่ายเนี่ย
อ่า เออ
ก็จะเกิดปัญหาน้อยก็คิดว่ามีส่ว่น
อา
มากอยู่ในการโดน
อ่า
choose ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่า Emirates เนี่ยผู้สมัครเยอะมากเป็นพันคน แต่แล้วสุดท้ายเขา choose แค่ สอง คนหรือ สาม คนบางรอบ บางรอบคนเดียวนะคะ
อืม
ทีเนี้ยเราจากพันคนอะสนุกเกอร์ทำไงให้เป็นหนึ่งใน สอง คนในรอบนี้คะ
ครูฝ้ายคะสิ่งแรกที่สำคัญหนูว่าเป็น mindset
หรอยังไง
ใช่เพราะว่าหนูอ่ะเข้าไปอ่ะหนูคิดเลยว่าหนูจะต้องติดปีกเขาจะต้อง
อ๋อ
choose หนูหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะตกรอบแม้แต่รอบเดียว
แสดงว่าภาพนั้นน่ะที่เป็นภาพที่ใส่ยูนิฟอร์มของเราชัดดิ
ใช่หนูเห็นหน้าตัวเองใส่ หมวกแดงมีห้อยอย่างงี้
เออ คือหลายคนอ่ะอันนี้พูดแล้วขนลุกเลยนะแล้วขนลุกจริงนะแกคือหลายคนอ่ะชอบคิดว่าอุ้ยมีแต่คนสวยๆอ่ะครูฝ้ายเอ้ยมีแต่คนเก่งๆอ่ะแล้วทำให้ตัวเองหน่อยละดาว
<laughs> อืม ค่ะ
อ่าสนุกเกอร์เคยเป็นกันไหม
หนูก็คิดว่าหนูก็สวยเท่าเขาแหละ
นี่อ๋อฉันชอบมากโอเคอันนี้ก็คือ mindset ข้อแรกอ่ะข้อที่สอง
เป็นเรื่องของความมันอารมณ์เดียวกับการ present หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราคุยให้เพื่อนเราฟังอย่าอย่าไปคิดว่าเขาเป็นกรรมการหรือว่าเป็นคนแปลกหน้าค่ะเหมือนเล่าเรื่องเหมือนแนะนำตัวเองให้เขาได้รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม อืม แต่หลายคนสั่นไง
ใช่ค่ะหลายคนก้มหน้าพูดเบาอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ผ่าน
เออ อ่าเพราะว่าการที่เรามีบุคลิกภาพที่เราไม่เด่นหรือว่าเราเราไม่ดู outstanding เนี่ยเขาก็จะไม่เลือกเพราะว่าเวลาเราเราไปทำงานบนเครื่องบิน
ค่ะ อืม
เราจะไปสั่นบนเครื่องบินได้ไหมล่ะผู้โดยสารสองร้อยคนมองเราสั่นมาเขาก็จะมองว่าแล้ว flight นี้ปลอดภัยไหมเนี่ยอ่าดังนั้นก็คือสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่โชว์ให้เห็นถึงความ
ใช่ใช่ใช่
firm นะ
ใช่
ความ strong นะเพราะว่าเวลาเวลาทำงานบนเครื่องบินเนี่ยนอกเหนือจาก
อืม
part customer service แล้วเนี่ยมันยังต้องมี part ความ strong ด้วยอ่ะซึ่งความมั่นใจมันโชว์จุดนี้ใช่ไหม
เหมือนเขา concern เรื่อง reliable หมายถึงว่า
อ่า
ถ้าบุคลิกเราประมาณไหนอ่ะมันก็จะสื่อว่าสายการบินเนี้ยเป็นประมาณไหน
อืม อืม อ่า
ผู้โดยสารมองมาเขาก็จะรู้สึกมั่นใจในการบินเพราะว่าแอร์แบบดูมั่นใจดู strong อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ถ้าก้มๆก็คงจะดูแบบอุ๊ยไหวไหมวะอะไรประมาณ
ดูแบบว่าไม่ไม่สง่าไม่เชิดไม่เลิศดังนั้นเราต้องเชิดเห็นไหมแอร์เอมิเรตทุกคนคือแบบเชิด
ใช่ ใช่ค่ะใช่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เชิดนี่ไม่ได้แปลว่าหยิ่งนะแต่คือเขาเชิดที่เขา
ใช่ใช่ใช่
proud กับตัวเขาเองว่าแบบเฮ้ยฉัน
อืม
proud กับตัวเองที่ฉันแบบได้อยู่ใน สายการบินที่ provide exceptional และข้อที่สาม
เรื่องภาษาหนูเนี่ยชอบเรียนภาษามาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วชอบแบบอยากพูดภาษาอังกฤษได้แบบอยากแบบสำเนียงเป๊ะเวอร์อะไรมีพื้นฐานด้านนี้ค่ะ
อ๋อ ได้ข่าวว่าไปเรียนภาษาที่สามด้วย
ใช่ค่ะเรียนภาษาเกาหลีมา
แล้วภาษาที่สามมันจำเป็นไหมสำหรับในการมาสมัคร
ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะนี่คิดว่าไทยกับอังกฤษอะค่ะสำคัญที่สุดใช่ค่ะ
อ๋อ อืมหลายคนมองว่าเฮ้ยเอมิเรตเนี่ยต้องคำถามเอ้ยเอาใหม่เอมิเรตเนี่ยต้องภาษาประมาณไหนคือที่ถามเรามากันเยอะเนาะแบบต้องภาษาเป๊ะมากไหม
ค่ะ อืมในระดับที่สื่อสารได้ค่ะเหมือนว่าต้องสื่อสารกับลูกทีมกันเองกับ passenger อะไรประมาณเนี้ยเอาแค่ว่าให้เขาถามแล้วตอบได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม อืมดังนั้นก็เลยเป็นสามข้อนี้ที่ทุกคนลองทำตามนะคะแล้วจบปุ๊บติดปีกปั๊บแบบสนุกเกอร์แล้วสุดท้ายครูฝ้ายอยากจะให้สนุกเกอร์ได้ฝากอะไรถึงน้องๆที่ดูคลิปหลายคนก็คือฉันจบมาปุ๊บฉันอยากเป็นแอร์เลยฉันอยากแบบสมัครได้สมัครเราได้เลยและฉันอยากอยู่เอมิเรตส์เนี่ยมีอะไร
อย่างแรกเลยคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องของ การแบบมั่นใจให้กำลังใจตัวเองอะค่ะ อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้
อืม อืม
เพราะหนูเนี่ยไปด้วย mindset ที่ว่าฉันต้องทำได้เท่านั้นทำให้ดีที่สุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อย่าไปคิดว่ายังไม่พร้อมมันยากจัง เพราะว่า
อืม
สุดท้ายแล้วทุกคนมีดีเป็นของตัวเองถูกอาจจะไม่เหมาะกับสายนี้ แต่ว่าคุณอาจจะได้สายอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง บางคนบอกว่ายังไม่พร้อม ส่วนตัวครูฝ้ายมองว่า คือมันไม่มีใครหรอกค่ะที่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ใช่
แต่ว่าใจเราอะพร้อมมากกว่าว่าแบบเฮ้ยพร้อมสู้ อะไรจะเกิดก็เกิด แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ทำให้มันเป็นเต็มที่ทำเป็นตัวเองทำให้มันธรรมชาติที่สุด เป็นเราในเวอร์ชันที่เป็น the best version of you อะค่ะ ว่ายังไงก็ตามหนูก็ได้อยู่แล้วนะ ก็วันนี้ขอบคุณสนุกเกอร์มากๆนะคะ ที่มาในรายการของเรานะคะ ก็ขอให้สนุกเกอร์อ่าไปบินอย่างมีความสุขได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีจะไปวันไหนนะ
วันที่เก้าตุลา
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
สี่ไหมคะ
ว้ายอีกแค่ห้าวันซื้อของหรือยัง
ซื้อเลยยังไม่ครบเลยจัดไม่ทัน
แล้ว แล้วชุดต้องเป็นแบบไหนอะชุดเทรนด์
ชุดเทรนเป็นโปโลสีแดงค่ะกางเกงดำ
โอ้ แล้วโปโลเราซื้อเองเหรอ
เขาไม่ให้
อ๋อโปโลของเขาแต่เราเอากางเกงเราไป
ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้อง ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องเออใส่สูทวันแรก
อืม ต้องต้องมีสูทดำก็คือสูทมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รองเท้าส้นสูงของเรานู่นนี่นั่น
ใช่มาม่าเท่านั้นครับ
เฮ้ยเป็นแอร์นะกินมะม่วงมาอะไรกินคาเวียร์
อืมแซลมอนกลัวกินไม่ได้อะเอาก็เลยเอาต้มยำกุ้งไว้ดีกว่า
แล้วดูไบเอา
ไม่ไม่แน่ใจแต่เห็นว่ากินได้นะคะอืมกินได้
ได้ได้ได้เนาะเอาเป็นว่าไปแล้วนะคะบาย
แอบหวั่นใจ